สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ มื้อนี้ตำทะเลบ่ จักสิว่าตำหยัง ใส่หมดซุอย่าง ใส่เทิงปูจืด ใส่เทิงกุ้ง น้ำลายแตก ปูม้า ไข่เค็ม ตำใส่ปลาแดกของกินแซบแบบนัวๆ คือเก่านี่แหละค่ะ กับผักบุ้ง ความมีดบาดมือ บาดอยู่โรงเรียน เลือดสะว่าซั่น แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ไกลหัวใจ ใส่บักกอก ใส่บักหุ่งแหน่ ผู้ใดสนใจชุดความนัวเด้อค่ะ ชุดความนัว ชุดพร้อมเลย โอน 390 ปลายทาง 400 ค่ะ ได้ครบหมดเลย อันที่เห็นข้างหลัง บักสะตอ เฮาก็มีขายค่ะ หอยแครงก็มี นี่ บ่แม่นขายหอยแครงพร้อมเด้ บ่แม่นเด้ ขนมจีนสาม ปลาร้าสาม กระเทียมโทนหนึ่ง กระเทียมโทนเฮานี่มี อย. ด้วยค่ะ วันเดือนผลิตชัดเจน มีบาร์โค้ดนิ่ง คนไปนอก นอกดีๆ ปลาแดกดิบ น้ำปู ชุดโปรโมชั่นก็สิมี หล้าสาม เทียมสาม เออ บ่แม่น เว้าผิดเด้อ โทษที หล้าสาม จีนสาม เทียมหนึ่ง ปูหนึ่ง 390 ตกค่าส่งเท่าใดหนึ่ง 40 บาท ปลายทางค่าส่ง 50 บาท เลิศอยู่เด้ บักสะตอเม็ดบักใหญ่บักเอฟ สะตอเราร้านเราเป็นสะตอคัดนะคะ คัดให้เลย กุ้งก็ตัวเลิศอะ ขนมจีนเขาเอง มีสีเดียว สีธรรมชาติ สีธรรมศาสตร์ค่ะ น้ำปู น้ำปูของภาคเหนือนะคะ สะตอของภาคใต้ค่ะ ปลาแดกอีสานเฮาเองนี่แหละค่ะ ปลาร้าร้านเราต้มเองด้วยค่ะ มันบ่มีสารเหนียวข้นอีหยัง บ่มีสารเหนียวข้น เป็นน้ำปลาแดกที่ต้มเอง เพราะว่าเราก็กิน กินพร้อมขายพร้อม กินพร้อม กินไปนำขายไปพร้อม บ่มีจกตากินอีหลี ต้มเองค่ะ ต้มทุกวัน ไม่ผ่านโรงงานนะคะ คือบ่ผ่าน บ่มีเงินจ้าง <laughs> ก็ว่ากันไป ขออนุญาตวาง หอยแครง ปูม้าตัวเท่านี้พอดีแซ่บพอดีแซ่บ บ่แม่นปูม้าฟิตเด้ ปูม้าสดเด้นี่ ผักบุ้งอ่อนงามงาม ปูจืด มาได้เป็นอาทิตย์เลยเด้ ยังแบบนี้คือเก่า เวลาได้ไปแล้วนะ ไม่ต้องล้างนะคะ ใส่แบบนั้นล่ะ บัดยามสิเอามากิน ค่อยล้างทีละหน่อยเด้อค่ะ บ่ต้องไปใส่ช่องฟรีซช่องหยังดอก เป็นอาทิตย์แล้ว เจ้าตั๋วเจ้าหลอกขายบ่ สิว่าเด้อ มันบ่เหี่ยว เขามีฮอดรีวิวค่ะ เขามารีวิวให้ เขานี่คือคนซื้อ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้เอาลงเพจดอกค่ะ เพจมีสองเพจเด้อค่ะ กินแซบแบบนัวๆ แล้วก็กินแซบแบบนัวๆ 2 ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ลงคลิปในเพจกินแซบแบบนัวๆ เด้อค่ะ ยูทูบกะกดติดตามนำแหน่ เห็นว่าก็ได้ ส่วนกระเทียมโทนดองบ่ต้องถามดอก มันหลายสารพัดโรคหลายค่ะ กระเทียมโทนน่ะ หอบหืดบ่ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดบ่ แก้ภูมิแพ้แก้หวัดค่ะ ท้องอืดท้องเฟ้อ บางคนบอกว่าป้องกันโควิด ทางเรา เฮาก็บ่รู้คือกันค่ะ เราไม่แอบอ้าง <laughs> ป้องกันได้อีหลีก็แม่นวัคซีนพู้นล่ะ โอ้ย ตาย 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 <laughs> ถ้าสิว่ากินกระเทียมโทนดองป้องกันโควิดก็ได้ สิบ่กินหมด 10 ไฮ่พู้นวะ <laughs> อันนี้เว้าถึงความน่าจะเป็นเนาะค่ะ บ่แม่นโฆษณาชวนเชื่อ หอยแครงเลิศๆ ใหญ่ๆ น้ำลายเหี่ย มันแซ่บ ทางใต้เป็นไหลบัวนะคะ ขออนุญาตวางแหน่ ค่อยบ่เปลืองถ้วยเปลืองชามหลายอันค่ะ กินผู้เดียวดอก ปูจืด ปูจืดของอันร้านส้มตำไบโพล่าสกลนครค่ะ ปูจืดลาวโตใหญ่ๆ ไปเด้อ ไทสกล ไปอุดหนุนลาว แม่ค้าก็ใจดีๆ สะอาดน่ารัก ราคาบ่แพงเลย ซื้อนำลาวมา กุ้งมื้อนี้เห็นบ่ ตัวใหญ่ๆ กับนำลาวหมดนี่ แต่เอามาตำเอง บางเทื่อเราตำเตรียมเครื่องบ่ทันนะ ก็ไปซื้อแบบว่า อุปกรณ์ยำ เครื่องยำมาซี้ ก็ซื้อแบบ แต่เราบ่ได้ใส่น้ำยำใส่หยังนะ เรามาตำเอา แล้วก็เอาอัน ซื้ออันนี้ ซื้ออันนี้นะ มารวมกัน แต่ร้านลาวใส่แต่ของสดๆ นะ แบบว่าไม่ใช่แบบแช่แข็งอะนะ แล้วเรารู้เลย เรากินเข้าไป เขาบ่ได้จ้างรีวิวเด้อ เว้าสู่ฟังซื่อๆ อันใดมันดีเฮาก็แนะนำว่าดีหั้นล่ะ เห็นเพิ่นขายแล้วอยากให้เพิ่นขายดีๆ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ บ่ว่าไผเด้อ อันใดพอซอยกันได้เฮาก็ซอยไป ก็ได้บุญเด้ บ่ต้องไปคิดหลายดอก คิดแต่นำคนที่เข้ามาล่ะ เห็นเฮาเป็นผลประโยชน์น่ะ กองจูนพูนละ ยาวแล้วค่ะ ไปแล้วเนาะ มันยาวแล้ว สิไปกินต่อข้างนอก ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ามาติดตาม รับชมกินแซบแบบนัวๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ